สวัสดีครับในคลิปนี้พามาชมต้นพิกุลนะครับ ไม้มงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ถือว่า ค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันนะครับ เนื้อไม้ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ในสมัยก่อนก็ใช้ทำเป็น ด้ามจับของศาสตราวุธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือหอกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการทำเป็นโครงเรือนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ เนื้อไม้แข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยครับ ตามความเชื่อส่วนบุคคลก็ถือว่าเป็นไม้ที่หากปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ ก็ จะช่วยในเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะครับ ผู้ปลูก มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เป็นไม้ ในวรรณคดีนะครับ พามาชมลักษณะใบของเขานะครับเนี่ย ยาวได้ประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะครับ ผิวเปลือกก็เป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยมาชม สำหรับการ ดูแลและขยายพันธุ์นะครับ นิยมใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ จะได้รากแก้วแล้วก็สามารถยึดลำต้น ให้ตั้งต้นได้สวยงามนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเนี่ยครับ ดินที่เขาชอบก็จะเป็นดินร่วนนะครับ นิยมปลูกลงดินมากกว่านะครับ ได้ทรงพุ่มได้ร่มเงานะครับเนี่ย สวยงาม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่น่าอนุรักษ์และสะสมนะครับ ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อโบราณเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นดอกนะครับ ดอกของเขาก็จะมีความ หอมนะหอมอ่อนๆนะครับผม สวยงามสีขาวนะดอกเขาเดี๋ยวพาไปชมอีกต้นหนึ่ง ที่เป็นตุ้มนี่ก็เตรียมที่จะออกดอกนะครับก็แตกต่างกัน2ต้นตรงนี้ครับเนี่ยตัวนี้ก็ ตุ้มที่จะเตรียมออกดอกแล้วก็ออกผลต่อไปนะครับ ผลก็จะสุก เปลือก สีแดงนะครับเวลาสุกนะครับ เวลาต้นลูกที่สุกออกมาก็จะมี สีนวลๆนะครับ เป็นรูปวงรีคล้ายๆกับ หมากนะครับ ต้นหมากนวลนะครับเนี่ย สุกก็จะร่วงนะครับแล้วก็ นำไป เพาะนะครับในกระบะหรือเพาะในถุงดำก่อนนะครับ น่าสนใจมาก ต้นนี้ก็ถ้าจะ ดกเหมือนกันนะครับเริ่มมีตุ่มดอกออกมาเยอะเลยหลายจุดเลยนะครับเนี่ย ครับ ไปดูลักษณะลำต้นของต้นนี้นะครับมีไลเคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ย ไลเคน ด้านบนก็ออกสีเขียวนะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับตรงนี้ นะครับ ก็เป็นไม้ที่ ผลัดใบนะครับเนี่ยครับผลัดใบ ก็ให้ร่มเงาเป็นอย่างดีครับมีทรงพุ่มที่ไม่สูงมากนักครับก็ 10-15 เมตรครับความสูงของเขา รัศมี ทรงพุ่มนะครับก็ประมาณ 5 เมตรนะครับตรงนี้รัศมีของทรงพุ่ม ก็เป็น ร่มเงาที่ดีเลยนะครับช่วยปกป้องคุ้มครองพื้นดิน <laughs> ให้รักษาความชื้นนะครับ ปกป้องแสงแดดได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ถือว่า เป็นไม้ที่มีอายุ ยาวนานทีเดียวนะครับถ้าปลูกลงดินนะครับ ทนทานมากถ้าได้ฟื้นตัวแล้ว ก็เป็นไม้ที่ช่วยปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับให้มีความสวยงาม มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับเนี่ย ดูแลไม่ยุ่งยากครับผม เนี่ย แล้วต้นนี้ก็มีกาฝากแล้วด้วยนะมีกาฝากด้วย นะครับกิ่งนี้ครับ ใครสนใจครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับกาฝาก พิกุลทองเนี่ยครับหนึ่งกิ่งใหญ่ๆตรงเนี้ย ครับผม กาฝากพิกุลทองครับผม ชมลักษณะทางใบฝั่ง นี้ครับผมนี่ครับ พิกุลทองไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้มงคลโบราณนะครับผม น่าอนุรักษ์และสะสมสำหรับต้นนี้เองก็ค่อนข้างที่จะ มีลูกมีเมล็ดที่สุกเยอะนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ ก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับปีนี้ก็คาดว่าจะเก็บไว้ขยายนะครับเพาะเมล็ดดู ครับผม นะครับ ครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ